นะครับต่อไปข้อ2ใหญ่นะครับข้อ2ใหญ่โจทย์ต้องการอะไรเรามาดูที่โจทย์ก่อนนะครับ ใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวก หรือสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณนะครับมาช่วยในการหาคำตอบนี่ไงมาแล้วที่ครูอามบอกเมื่อกี้นะครับเราใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกและสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณมาช่วยในการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ได้นะครับดูตามตัวอย่าง ตัวอย่างที่1นะครับตัวอย่างเขาให้มา2แบบก็คือตัวอย่างแรก จะเป็นการเปลี่ยนหมู่ของการบวก เนี่ยบวกหมดเลยใช่ไหม ตัวอย่างที่2จะเป็นการเปลี่ยนหมู่ของการคูณนะครับจะเป็นการคูณหมดเลย ทั้ง3จำนวนเลยนะครับ มาดูตัวอย่างที่1กันก่อนนะครับ 3,575 บวกกับ 2,850 อันนี้อยู่ในวงเล็บ ใช่ไหมแล้วไปบวกกันกับ150นะครับไปเท่ากับฝั่งขวา นะเราเปลี่ยนกลุ่มใช่ไหมเปลี่ยนหมู่ของการบวกได้ดังนี้ก็คือตอนแรกเขาจับกลุ่มให้เป็นอย่างนี้ ฝั่งขวาเราก็ต้องเปลี่ยนกลุ่มของการบวกหรือว่าเปลี่ยนหมู่ของการบวกโดยการบวกจำนวนที่2กับจำนวนที่3ก่อน นะครับดู 3,575 บวกกับในวงเล็บ 2,850 บวกกับ 150 นะครับ 3,575 ที่ไม่ได้อยู่ในวงเล็บก็ลอกลงมาเพราะว่าเรายังไม่ได้ดำเนินการทางคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับเราดำเนินการในวงเล็บก่อนใช่ไหมครับตามหลักคณิตศาสตร์นะ 2,850 บวกกับ 150 นะครับเอาจำนวน2จำนวนนี้ มาบวกกันก่อนนะครับเขาบวกกันได้ 3,000 เขาบวกกันได้ 3,000 เพราะฉะนั้นเขียน 3,000 จึงจะไปรวมกับจำนวนที่เหลือนี่ไง จึงไปรวมกับจำนวนที่เหลือนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือผลบวกที่ได้จาก จำนวนนี้ ซึ่งก็คือ 6,575 นะครับดู เนี่ยมีแค่นี้เองนะครับสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวก นะต่อไปตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2นะครับ 37 คูณ 4 คูณ 25 มีวงเล็บไหมครับ ไม่มีวงเล็บเลยเนี่ย ไม่มีวงเล็บเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถจัดกลุ่มเพื่อที่จะคูณ 2จำนวนก่อน แล้วค่อยไปคูณกับจำนวนที่เหลือนะครับ การคูณของเราก็จะง่ายขึ้นนะครับอ่ะทีนี้ในที่นี้โจทย์เขาไปคูณจำนวนที่ 2 กับจำนวนที่ 3 ก่อน เพราะว่า 4 ไปคูณ 25 เนี่ย มันได้เลข 100 นะครับ เมื่อเราคูณจำนวนเลขได้ 100 เนี่ย การไปคูณกับจำนวนที่เหลือมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เราพยายามจับคู่หาจำนวนที่คูณกันแล้วได้ต่อท้ายด้วยเลข 0 เนี่ย มันก็จะทำให้ผลคูณของเราไม่ผิดนะครับ แล้วก็การคูณของเรามันก็จะง่ายขึ้นนะครับอ่ะทีนี้โจทย์จัดกลุ่มแบบนี้ โจทย์จัดกลุ่มให้ 4 ไปคูณกับ 25 ก่อน เพราะฉะนั้นเราคูณแค่นี้ก่อน 4 คูณ 25 4 คูณ 25 ได้อะไรล่ะครับ ก็เอา 25 ตั้ง คูณ 4 นะ คูณ แนวตั้งธรรมดานะครับ 4 คูณ 5 4 คูณ 5 เป็น 20 ใส่ 0 ทด 2 4 คูณ 2 เป็น 8 8 ทดอีก 2 เป็น 10 เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า 25 คูณ 4 ได้ 100 25 คูณ 4 ได้ 100 นะครับ เพราะฉะนั้น 100 ก็ต้องไปคูณกับจำนวนที่เหลือ ซึ่งก็คือ 37 นะครับ เวลาจำนวน 1จำนวนไปคูณกับ 100 เราก็เขียนจำนวนนั้นลงไปเลย แล้วก็ต่อท้าย 0 2 ตัวนะก็ได้ผลคูณออกมานะครับ เป็น 3,700 นะครับอ่ะทีนี้ตัวอย่างเราผ่านไปแล้ว 2 ตัวใช่ไหมครับ เรามาดูที่แบบฝึกหัดกันเลยว่า เราจะมีวิธีการหาคำตอบอย่างไร เมื่อมีสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวก และสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณเข้ามาเกี่ยวข้องในการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับดูข้อ1ครูอาร์มจะเขียนให้ดูนะครับ ข้อ 1 ในวงเล็บ 232 บวก 55 นะครับ ทั้งหมดนำไปบวกกับ 445 โจทย์แบ่งกลุ่มของจำนวนให้ยังครับ โจทย์ได้แบ่งกลุ่มของจำนวนให้แล้วนะครับ ในวงเล็บก็คือต้องดำเนินการในวงเล็บก่อนนะครับดูฝั่งซ้ายนำจำนวนแรกบวกกับจำนวนที่ 2 ก่อนนะครับ เราใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่สิครับ เพื่อที่จะทำให้โจทย์นี้มันง่ายขึ้นนะดูเราเปลี่ยนเป็นการบวกจำนวนที่ 2 กับจำนวนที่ 3 ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันลงท้ายด้วย 5 มันจะได้บวกกันง่ายๆนะครับฝั่งขวาเราก็เขียน 232 นะครับ บวกกับเปลี่ยนหมู่ของการบวกเปลี่ยนใหม่เลย 55 บวกกับ 445 เขียนวงเล็บปิด นะครับดูในวงเล็บเราดำเนินการในวงเล็บก่อนเลยนะครับ55บวก445ได้เท่าไหร่ แล้วก็ไปตั้งบวกแนวตั้งในกระดาษทด นะครับ ไปบวกกับ55 445บวกกับ55นะครับ ดูทีละหลัก5บวก5เป็น10ใส่0ทด1 4บวก5เป็น9 9ทดอีก1เป็น10ใส่0ทด1ต่อไป4ไม่มีตัวบวกใช่ไหม4ทด1กลายเป็น5เพราะฉะนั้นในวงเล็บเราได้ผลบวกแล้วซึ่งก็คือ500เราเขียนใหม่เลยนะครับ232บวกกับ500เห็นไหมเราได้เลขกลมๆมาแล้ว500นะครับ ต่อไปหาคำตอบต่อเลยเพราะว่าเราจะต้องเอา500เนี่ยไปบวกกับ232บวกเลยครับ บวกเลยครับเอา500ตั้ง เอา500ตั้ง บวกกับ232อ้าว ดูซิมันได้เท่าไหร่0บวก2ได้2 0บวก3ได้3 5บวก2เป็น7ตอบได้เลยครับ732มาเขียนที่ช่องนี้ ทำ3บรรทัดจบเลย ตอบ732นะครับอ้าวต่อไปไปดูที่ข้อ2ต่อเลยเรายังใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกเหมือนเดิมเพราะว่ามันเชื่อมด้วยเครื่องหมาย บวก นะครับนี้ เปลี่ยนหมู่โดยใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกสิ อ้าวดูนะครับ อันนี้เขาบวกจำนวนแรกกับจำนวนที่2ก่อนใช่ไหม เราก็ต้องบวก จำนวนที่2กับจำนวนที่3ก่อนบ้าง นะครับเอาเขียน 16,302 บวกกับในวงเล็บ608บวก492นะครับปิดวงเล็บอย่าลืมปิดวงเล็บนะครับ ต่อไปเอาลอกเลขลงมาตัวที่ยังไม่ได้ดำเนินการนะครับ 16,302 บวกกับอะไรล่ะครับ ก็ต้องบวกกันก่อนว่ามันได้เลขอะไรนะ 408 บวก 492 อ่ะบวกกันครับ8บวก2เป็น10ใส่0ทด1 0บวก9ได้9 9ทดอีก1เป็น10ใส่0ทด1อ่ะต่อไป6บวก4เป็น10 10ทดอีก1เป็น11ตอบสิครับ 1,100 1,100 ตอบเลยได้ไหมไม่ได้เราก็ต้องมาบวกกับจำนวนที่เหลือก่อนนะเพราะฉะนั้นตั้งใหม่นะครับ 16,302 16,302 บวกกับจำนวนเมื่อกี้ 1,100 บวกกัน2บวก0ได้2 0บวก0ได้0 3บวก1เป็น4นะครับใส่ลูกน้ำ6บวก1เป็น7และเลข1เติมคำตอบลงไปนะครับ 17,402 จบข้อ2นะครับ ต่อไปข้อ3ข้อ3เราต้องใช้สมบัติอะไรครับ เพราะว่ามันเชื่อมด้วยการคูณ เราก็ใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณมาช่วยในการหาคำตอบนะครับ ดูซิว่าเขาเปลี่ยนหมู่เนี้ยฝั่งขวาเราจะได้ยังไง เปลี่ยนหมู่เป็นหมู่ของการคูณใหม่ ก็คือ53คูณในวงเล็บ25คูณ40ใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณมาช่วยในการหาคำตอบนะครับดู53เรายังไม่ได้ดำเนินการใช่ไหมลอกมาก่อน ในวงเล็บ25คูณ40 25คูณกับ40ถ้าคูณต่อท้ายด้วยเลข0ก็เยื้อง0ออกไปเพื่อลดขั้นตอนนะครับ0 4คูณ5 4 5 20ใส่0ทด2นะครับต่อไป4คูณ2เป็น8 8ทดอีก2ก็กลายเป็น10เพราะนั้นเลข 1,000 เฉยๆเลย นะครับเลข 1,000 เฉยๆเราเห็นไหมจำนวนที่ไปคูณกับ 1,000 นะครับเพราะฉะนั้น เขียนจำนวนนั้นอ่ะเขียนจำนวน53นะแล้วต่อท้ายด้วย0 3ตัว นะครับเราตอบได้เลยเราเห็นแล้วก็ตอบได้เลยเนี่ย ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ 53,000 นะลูก อ่ะ ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ครับ เขาจัดกลุ่มมาแบบนี้ เราก็ต้องเปลี่ยนหมู่ของการคูณนะครับ เปลี่ยนหมู่ของการคูณไหม ใส่วงเล็บก่อนเลย 8 คูณ 125 วงเล็บปิดนะครับ คูณ 23 คูณ 23 นะลูก อ่ะ นำ8ไปคูณ 125 ก่อนนะครับ 125 ตั้ง เอา 125 ตั้ง คูณด้วย 8 อ่ะ ดูซิได้เท่าไหร่ ดูซิได้เท่าไหร่ 8 คูณ 5 เป็น 40 ใส่ 0 ทด 4 8 คูณ 2 เป็น 16 16 ทดอีก 4 ก็กลายเป็น 20 20 ก็ใส่ 0 ทด 2 8 คูณ 1 เป็น 8 8 ทดอีก 2 กลายเป็น 10 สรุปแล้วคูณกันได้ 1,000 อีกแล้วนะครับ อ้าว 1,000 ไปเขียน เอาไปเขียนเลยครับ 1,000 คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย 23 คำตอบก็คืออะไรล่ะ ก็เขียน 23 ลงไป แล้วต่อท้ายด้วย 0 3 ตัว ใส่ลูกน้ำครับ คำตอบคือ 23,000 นะลูกนะ 23,000 นะครับ เป็นอันเสร็จแบบฝึกหัดนะครับ ชุดที่ 1.5 นะครับ การใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวก และการใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณมาช่วยในการหาคำตอบนะครับ ส่วนใครที่นะครับ อยากให้ครูอาร์มเฉลยแบบฝึกหัดไหนก็คอมเมนต์ลงที่ใต้โพสต์ได้เลยนะครับ แล้วมาพบกับครูอาร์มได้ใหม่นะครับ ในช่องอารามนะครับ ช่องของครูอาร์มเองนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ